วันนี้พามาดู Isuzu d-max นะครับ ตัวนี้จะติดตั้งเป็นระบบ Push Start นะ ตัวนี้จะเลือกใช้เป็นปุ่ม Push Start แท้นะครับ พร้อมคอนโซล Isuzu d-max มาจากโรงงานเลยตรงเนี้ยมันจะไม่มีที่ให้ใส่ปุ่ม Push Start นะครับ เราก็จะถอดออกเราเอาชุดใหม่เข้าไป ตัวนี้ลูกค้าก็ถอดเก็บไว้นะ ก็จะมีตัวใหม่แบบนี้ใส่เข้าไปพร้อมปุ่ม Push Start ที่เป็นของแท้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปในช่องนี้เลยนะ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ ก็จะใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start ที่เป็นของแท้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งด้านซ้ายของพวงมาลัยนะ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ก็ยัดเข้าไปตรงนี้เลย นะครับ ในส่วนของคอพวงมาลัย คอพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีฝาครอบเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ฝาครอบของเดิมรถก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีรูอยู่ตรงนี้เป็นรูกุญแจใช่ไหม เซตนี้จะเป็นเซตที่เปลี่ยนฝาครอบแบบนี้ให้ด้วยนะครับก็จะเปลี่ยนฝาครอบใหม่แบบนี้ให้ ฝาครอบตัวนี้ก็จะไม่มีรูนะครับ รูแบบนี้ก็จะไม่มี ตัวนี้ก็จะใส่แทนตัวนี้เข้าไปเลยนะครับเอาตัวนี้ถอดออกเก็บนะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกเก็บตัวนี้เก็บ ก็จะมีสองชิ้นนี้ที่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ นะ แล้วก็ตัวปุ่ม Push Start ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มแท้เลย ปุ่มตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับระบบ Push Start ของทางร้านได้เลยนะ ก็จะมีรีโมทให้สองตัว มีกันขโมยให้ด้วย มีกล่องควบคุม Push Start ให้ Start รีโมทได้ Start ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวมาดูว่าทำงานอะไรได้บ้างนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตัวรีโมทก็จะหน้าตาแบบนี้นะ จะมีรีโมทแบบนี้ให้สองตัว แล้วก็มี ลูกกุญแจอยู่ในนี้นะครับ ในรีโมทมีลูกกุญแจทั้งสองตัวเลยนะครับ สามารถดึงออกมาเป็นลูกกุญแจได้นะ ประมาณนี้ นะ ตัวปุ่ม Push Start นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ปุ่ม Push Start แท้นะครับ แล้วก็ตรงรูกุญแจตรงนี้เปลี่ยนฝาครอบคอพวงมาลัยใหม่นะครับ ก็จะไม่มีรูกุญแจแล้วนะ ตรงนี้จะไม่มีรูกุญแจให้ให้ไขแล้ว ตัวนี้จะปิดทึบเลยนะครับ ตัวปุ่ม Push Start ติดตั้งอยู่ด้านซ้ายนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start ของแท้เลย ติดเข้าไปในช่องปุ่ม Push Start นะ คอนโซลด้านซ้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ก็จะติดปุ่มเข้าไป วิธีใช้เบื้องต้นรีโมทจะมี สี่ปุ่มนะ ปุ่มบนสุด Start ถัดลงมาล็อกรถ ถัดลงมาคลายล็อก ปุ่มล่างสุดตัวนี้ไม่ได้ใช้ นะครับ ปุ่มตัวนี้กดจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้ง คลายล็อกมีเสียงสองครั้ง นะครับ ตัวรีโมทสามารถใช้กด Start เครื่องนอกรถได้นะ ปุ่ม Start อยู่บนสุดนะครับ กดค้างไว้สามวินาที Start เครื่องได้ ดับเครื่องจากรีโมทใช้ปุ่มบนสุดเหมือนกัน กดดับได้นะครับ นะครับ ทีนี้ปุ่ม Push Start อยู่ข้างใน จะสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ คือต้องเหยียบเบรกทุกครั้งก่อนที่จะกดนะครับ เหยียบเบรกเข้าไปจะมีไฟ standby ขึ้นมากดหนึ่งครั้งครับ อ่า เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์ก็ต้องเหยียบเบรกทุกครั้ง ถ้าไม่เหยียบไม่ดับนะครับ กดเล่นอย่างเงี้ยจะไม่ดับนะ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แบบนี้ มีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ เราสามารถออกไปจากรถแล้วเอารีโมทล็อกไว้ได้นะเอารีโมทออกมาด้วย ก็กดล็อกไว้ได้ครับ เราสามารถล็อกไว้แบบนี้ได้เลยนะครับเดินไปธุระได้เลยกลับมาจะขึ้นไปขับรถต่อกดคลายล็อกครับ เปิดประตูเข้าไปขับได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่ครับเขาสตาร์ทยาวไปแบบนี้เลยแล้วก็จะดับเครื่องยนต์ก็เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งนะครับ ครับ ตัวปุ่มนี่คือมันจะใช้แทนกุญแจรถเลย สมมุติว่าเราจะไม่สตาร์ทเครื่องนะเราจะเปิดเพลงฟังหรือชาร์จโทรศัพท์เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดปุ่มได้เลยกดเข้าไปกดครั้งที่หนึ่งจะเป็น เอ ซี ซี นะครับ เอ ซี ซี ก็จะเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับกดครั้งที่สองจะเป็นสัญญาณ on ครับสัญญาณ on ก็คือเป็นการเปิดไฟทั้งระบบเลยแต่ไม่สตาร์ทเปิดไฟเลี้ยงระบบทั้งหมดเลยแต่ไม่สตาร์ท กดอีกครั้งปิดเขาก็จะวนครับครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดแต่ถ้าเราเหยียบเบรกกดสตาร์ทเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ นะตัวรีโมทนะครับก็จะมีระบบ กันขโมยมาด้วย ในระหว่างที่เราล็อกรถอยู่แบบนี้ตัวระบบไม่ให้สตาร์ทนะครับปุ่ม Push start จะใช้ไม่ได้นะครับสตาร์ทเครื่องไม่ได้ เราต้องคลายล็อกระบบเรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกให้หมดเรียบร้อยถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ โอเค